ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของบ้านปันน้ำใจนะคะ หลังจากที่ได้รับตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านแล้วนะคะก็มองเห็นว่าบ้านปันน้ำใจของเฮาเนี่ยนะคะบ่มีไร่มีนาบ้านเฮาเนี่ยมันคือบ่มีแหล่งน้ำนะคะพอดีกับทางเฮาได้รับโครงการจาก กองทุนพัฒนาไฟฟ้านะคะ ก็ได้เฮ็ดโครงการเจาะน้ำบาดาลเพื่อการเกษตร กิจกรรมที่เฮาเฮ็ดอยู่ในศูนย์เรียนรู้นะคะ ก็จะมีด้านประมงแล้วก็ด้านปศุสัตว์ก็สิมีเลี้ยงไก่นะคะแล้วก็ด้านเกษตรก็สิมีปลูกผักปลูกเห็ดนะคะ อีกอันนึงก็คือน้ำหมักจุลินทรีย์นะคะน้ำหมัก EM สิ่งที่ภาคภูมิใจก็คือชุมชนของเฮาเวลามีคนมาเบิ่งงานก็สิได้เอาของมาขายก็สิมีรายได้นะคะ เป็นที่รู้จักของคนทั่วไปถึงว่าเฮาสิเป็นชุมชนน้อยๆอีกส่วนหนึ่งก็คือเฮ็ดให้ชุมชนของเฮามีความรักความสามัคคีนะคะพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันบ่ต่างคนต่างอยู่ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน สวัสดีค่ะดิฉันนางมณตาศรีปิตานะคะ เป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านปันน้ำใจนะคะ หมู่ 11 ตำบลม่วงหวาน อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นค่ะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของบ้านปันน้ำใจนะคะ
ก่อตั้งตั้งแต่ปี พ.ศ. ใดครับ
ก่อตั้งแต่ปีพ.ศ. 2558 59 นะคะ ปีที่เริ่มมาเป็นผู้ใหญ่บ้านนะคะ
ที่มาของกลุ่มหรือว่าศูนย์เรียนรู้แห่งนี้มีที่มาแบบใดครับ
ที่ไปที่มาของกลุ่มก็คือหลังจากที่ได้รับตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านแล้วนะคะก็ มองเห็นว่าบ้านปันน้ำใจของเฮาเนี่ยนะคะบ่มีไร่มีนาบ่มีแหล่งน้ำพอดีกับมีโครงการจากมข.เพิ่นเข้ามาโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนเพิ่นก็เข้ามาช่วยเรื่องวิชาการนะคะเพิ่นก็พาไปดูงานดูนั่นดูนี่หลายหลายหม้องนะคะสุดท้ายแล้วแรกๆเฮาก็เลยได้มาจับเอาอาชีพที่เลี้ยงไก่ไข่นะคะไก่ไข่ที่ทางมข.เพิ่นพาไปเบิ่งงานอยู่ทางศรีเชียงใหม่แล้วก็สมาชิกเลี้ยงบ่ได้หมายความว่าเพิ่นให้ไก่น้อยมาบางคนก็บ่มีความรู้เรื่องไก่ก็เลี้ยงไปก็ตายเฮาก็เลยเหลืออยู่จำนวนบ่หลายเฮาก็เลย มีความคิดว่าเฮาเอามาร่วมกันเป็นศูนย์เรียนรู้สิดีบ่นะคะอันนี้ก็ได้มาจัดตั้งเป็นกลุ่มเลี้ยงไก่ของศูนย์เรียนรู้ของบ้านปันน้ำใจ
พอต้องสุขพิลาล่มครับเป็น ประธานกลุ่มวิสาหกิจเลี้ยงไก่พันธุ์ไก่และไก่ชีถาพะของบ้านปันน้ำใจหมู่11ตำบลเมืองหวานอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นในส่วนที่ฟาร์มของเรานะครับเลี้ยงไก่อยู่3ประเภทคือโรดไอแลนด์นะครับไก่พันธุ์ไข่ไก่ โรดไอแลนด์นี่นำพันธุ์มาจากอำเภอศรีเชียงใหม่นะครับต่อมากระทั่งปศุสัตว์จังหวัดเพิ่นก็เลยเอาไก่ชี้ทาพระมาให้เลี้ยงคือไก่ชี้ทาพระเป็นไก่สีขาวตอนนี้ตลาดดีมากครับแต่ทางศูนย์เฮาเพาะลูกจำหน่ายส่งให้กับเครือข่ายและก็สีดำๆเนี่ยคือมันเป็นพันธุ์ของเฮาที่คัดสรรคือเฮาปรุงสายพันธุ์ลองเบิงนะครับคือเดี๋ยวที่เฮาเห็นอยู่ด้านหลังนี่ก็คือเอาสายเลือดของไอ้โรดไอแลนด์กับไก่ชี้ทาพระมาผสมกันครับอันนี้เฮากำลังศึกษาว่าการให้ไข่การความทนการของ ที่ได้อยู่ขนาดใดนะครับอันนี้ก็คือเรากำลังทดสอบอยู่นะครับ ส่วนมากเขาจะเป็นเน้นเรื่องการฟักลูกไก่ส่งให้กับเครือข่ายนะครับส่งให้กับเครือข่าย คือยอดที่ของแต่ละปีนี่ก็ เป็น 3,000 4,000 ตัวนะครับตอนนี้เขายังส่งเพิ่นบ่ได้ก็ยังมีนะครับ
เลี้ยงไก่แล้วก็เลยคิดว่าเฮามาปลูกผักดีบ่แต่ว่าบ้านเฮาเนี่ยมันคือบ่มีแหล่งน้ำนะคะพอดีกับทางเฮาได้รับโครงการจาก กองทุนพัฒนาไฟฟ้านะคะ ก็เลยเฮ็ดโครงการเจาะน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรนะคะทางมข.เพิ่นก็ช่วยเหลือเฮาทุกอย่างแหละเรื่องเฮ็ดโครงการเรื่อง ดำเนินการเรื่องสถานที่ก็เลยจั่งมาจัดเป็นกลุ่มปลูกผักอยู่ในหมู่บ้านของเฮา
ของกลุ่มปลูกผักนี่ก็มีส่วนต่อเนื่องมาจากของกลุ่มเลี้ยงไก่นะครับ เพราะว่านโยบายของกลุ่มเลี้ยงไก่พอกลุ่มเลี้ยงไก่ยืนได้เฮาก็เลยต้องให้สมาชิกมาขยายเครือข่ายออกไปก็คือการปลูกผักรอบพื้นที่นี่ก็ประมาณข้างนี้ก็ประมาณ1ไร่ฝั่งด้านทั้งพุ่นก็ประมาณ 2-3 ไร่นี่แหละครับส่วน ระเบียบในการปลูกในที่ประชุมก็คือตกลงกันแบ่งล็อกกันคนละ5แปลง คือเฮาสิทำแปลงให้คนละ5แปลงแล้วก็แบ่งเป็นโซนเป็นโซนของไผของมันแล้วแต่มีผู้ใดมีแนวคิดสิปลูกแบบใดเพื่อนำไปขายได้เป็นของแลกเปลี่ยนเป็นเงินได้หรือทำกับข้าวในครัวเรือนของเจ้าของได้จังซี่แหละครับก็แล้วแต่ผู้ใดสิมาเข้ากลุ่มก็คือกลุ่มนี่มีนโยบายว่าให้มีเงินออมของกลุ่มก็มาสมัครเข้ากลุ่มคนละ100 บาท เป็นเงินออมของกลุ่มครับจากนั้นทางกลุ่มก็สิจัดสรรให้ไถแบ่งล็อกให้แต่ละคนแต่ละคนแล้วก็ลงมือปลูกผู้ใดขยันก็ได้หลายครับผู้ใดขยันก็สามารถที่สิพลิกฟื้นเป็นรายได้อีกส่วนหนึ่งของครอบครัวที่สิมาจุนเจือในครอบครัวได้แต่เฮาเน้นในการปลูกผักของกลุ่มก็คือเน้นเป็นผักปลอดสารคือเฮาสิใส่น้ำยาฆ่าแมลงแบบเฮาคิดค้นขึ้นมาเองจากใบไม้ครับส่วนต่างๆส่วนปุ๋ยเฮาก็สิเป็นปุ๋ยคอกครับเน้นทั้งปุ๋ยคอกแล้วก็ปุ๋ย มูลไก่ที่เฮาจากได้จากน้ำคอกไก่มา การเก็บค่าน้ำนี่ก็คือเอาไปเสียค่าไฟเพราะเฮาต้องใส่ไฟ สูบน้ำบาดาลเพราะว่าเฮาใส่น้ำบาดาลใต้ดินขึ้นมาหดผักคือที่นี่น้ำใต้ดินหดอย่างเดียวครับมันจึงสิมาเป็นผักปลอดสารได้ครับเพราะว่าผักที่อยู่นี่บ่ว่าสิเป็นผักเป็นกล้วย เป็นหมากฝรั่งที่เพิ่นปลูกอยู่นี่ครับของพ่อท่องมะเขืออิหยังต่างๆมีแต่ใส่น้ำใต้ดินทั้งหมดหดครับเพราะว่าเฮาใส่ประปาใต้ดินที่เฮาออกมาจากข้างนอกแล้วก็มาสูบขึ้นที่ถังหัวถังสองข้างข้างทั้งนั้นกับข้างทั้งนี้โดยที่มีผม เป็นคนรับผิดชอบทั้งสองด้าน แล้วก็ทั้งข้างนอกนำแล้วก็รับผิดชอบในหน้าที่ของกับรองประธานกลุ่มปลูกผักนี่คือเป็นการปลูกผักของกลุ่มปลูกผักปลอดสารของบ้านปันน้ำใจครับ
ในกิจกรรมของกลุ่มเราเนี่ยมีกิจกรรมด้านใดแหน่ครับ
กิจกรรมที่เราเฮ็ดอยู่ในศูนย์เรียนรู้นะคะก็จะมีด้านประมงแล้วก็ด้านปศุสัตว์ก็สิมีเลี้ยงไก่นะคะแล้วก็ด้านเกษตรก็สิมีปลูกผักปลูกเห็ดนะคะ ค่ะอันนี้ก็คือโรงเห็ดนางฟ้านะคะที่เราเฮ็ดไว้ถ้าให้ผู้ที่เพิ่นศึกษาดูงานเข้ามาเบิ่งนะคะแล้วก็เป็นการสร้างรายได้ให้กับกลุ่มนำนะคะยังเก็บได้มื้อละกิโล2กิโลอยู่นะคะอันนี้เพราะว่ามันใช้เวลาหลายเดือนแล้วนะคะล็อตนี้นะคะที่เฮา ส่วนมากเฮาสิเฮ็ดเองนะคะเฮ็ดเองเพราะว่าเฮาอบรมมาแล้วเฮาเป็นวิทยากรแล้วเฮาสามารถเฮ็ดได้ทุกขั้นตอนนะคะตั้งแต่ อัดก้อนหยอดเชื้อนะคะทุกอย่างนะคะ ถ้าเฮาขายเป็นก้อนเฮาจะขายก้อนประมาณละ7บาทนะคะนี่ก้อนละ7บาทพร้อมที่ออกดอกเห็ดนะคะถ้าดอกเห็ดนี่เฮาขายกิโลละ80บาทก็ประมาณนี้หน้าร้อนเนี่ยเฮาก็สิเอาเห็ดขอนขาวมาใส่นะคะช่วงหน้านี้หน้าหนาวนี้เฮาก็สิปลูกเห็ดนางฟ้านะคะ อีกอันนึงก็คือที่เฮาเฮ็ดอยู่ก็คือน้ำหมักจุลินทรีย์นะคะน้ำหมัก EM ที่เฮา เฮ็ดขยายไว้ให้ไทบ้านได้ใช้ ค่ะส่วนนี้ก็คือ เป็นถังน้ำหมักนะคะเป็นธนาคารจุลินทรีย์ ที่เฮาหมักน้ำหมัก EM ที่เฮารู้จักกันนะคะไว้จะใส่ในครัวเรือนสามารถที่จะเอาไปใส่กับห้องน้ำหรือว่าที่ห้องน้ำที่มันเป็นอุดตันนะคะมันก็สิย่อยสลายได้นะคะของน้ำหมักจุลินทรีย์ EM นะคะเขาก็สิมีหัวเชื้อเนาะคะทางกพ.เพิ่นก็สิให้หัวเชื้อเฮามาแล้วเขาก็มาหมักแล้วก็ขยายเพื่อจะให้แจกจ่ายกับสมาชิกค่ะ
กิจกรรมด้านต่างๆนะครับหลังจากที่เรา ได้ผลผลิตแล้วเราเอาไปเฮ็ดอิหยังครับ
ค่ะสำหรับกิจกรรมที่เฮาเฮ็ดก็เลี้ยงไก่นะคะของเฮาสิเป็นการเพาะลูกไก่ขายนะคะบ่เน้นเลี้ยงไก่พร้อมไข่บ่เน้นเลี้ยงไก่ รุ่นนะคะคือเฮาเพาะเฮาก็สิมีตู้ฟักของเฮานะคะเลี้ยงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วก็ออกไข่มาเฮาก็ไปฟักนะคะ ส่วนเรื่องของปลูกผักเราก็ปลูกพออยู่พอกินเหลือกินก็จั่งขายนะคะก็ แบ่งปันในชุมชน
แล้วรายได้ที่ได้จากชุมชนนี้เรามีการจัดการหรือการบริหารจั่งใดครับ
รายได้นี่ก็สิเป็นของแต่ละบุคคลนะคะของการปลูกผักเพราะว่าเราเป็นกลุ่มแต่ว่า เวลาอุปกรณ์เสียหรือว่าน้ำ เครื่องสูบน้ำเราเสียจั่งซี้เราก็จั่งมีการออกหุ้นกันไปซ่อมในการซ่อมแซมตรงนั้นสำหรับกลุ่มเลี้ยงไก่นี่เราก็สิมีการลงหุ้นนะคะก็ลงหุ้นนะคะลงหุ้นสิ้นปีมาก็มีการเฮ็ดปิดงบดุลปันผล ให้กับสมาชิกค่ะ
ช่วยเล่าข้อดีให้ฟังแหน่ครับว่าตั้งแต่เรามาเฮ็ดกลุ่มกลุ่มนี้หรือว่าศูนย์เรียนรู้แห่งเนี้ยมันตอบโจทย์ชีวิตสมาชิกในกลุ่มหรือว่าตอบโจทย์บุคลากรที่เขามาเฮ็ดจั่งใดครับ
สำหรับศูนย์เรียนรู้นะคะที่เราเฮ็ดก่อตั้งขึ้นมานี่สิ่งที่ภาคภูมิใจก็คือชุมชนของเราเวลามีคนมาเบิ่งงานก็สิได้เอาของมาขายก็สิมีรายได้นะคะปกติก็ขายอยู่แล้วล่ะแต่ว่าเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปถึงว่าเราสิเป็นชุมชนน้อยๆอีกส่วนหนึ่งก็คือเฮ็ดให้ชุมชนของเรามีความรักความสามัคคีนะคะแล้วก็เป็นที่ พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันบ่ต่างคนต่างอยู่นะคะอาจสิอยู่ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะคะ